ปลายเกสรช่อมะม่วงเหี่ยวเกิดจากอะไร วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เองมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของปลายเกสรช่อมะม่วงนะครับ มันเหี่ยว เพราะว่าถ้าเรามาดู ต้นมะม่วงของเราในช่วงติดดอกมะม่วงนะครับ นอกเหนือจาก เพี้ยจักจั่นที่มันจะลงมากินน้ำเลี้ยงช่อมะม่วงแล้วเนี่ย มันก็ยังมีแมลงปากดูดหรือปากกัดที่เข้ามาทำลายช่อมะม่วงเรานะครับ วันนี้ผมมาสำรวจแปลงมะม่วงของเรานะครับ คือต้นนี้เป็นมะม่วงเกาสงเบอร์สี่ เป็นการติดดอกปีแรกแล้วแบบผมเสียดายมากคือไม่ได้มาดูแลอย่างทั่วถึงก็เลยมาพบว่าช่อมะม่วงบางช่อนะครับ มันเริ่ม เหี่ยวแบบนี้นะครับ เหี่ยวลงมาแบบนี้ ทั้งๆที่ ช่ออื่นเนี่ยปกตินะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะดึง ช่อมะม่วงมาให้ดูนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร อย่างช่อนี้สมบูรณ์มากนะครับ ผมก็ลุ้นมากเลยนะครับ ว่าปีนี้จะได้กินมะม่วง พันธุ์ใหม่ คราวนี้ผมอยากให้ดูตรงช่อนี้นะครับ คือถ้าเรามองเผินๆเดินผ่านเราอาจจะไม่เห็นว่า เกิดความผิดปกติของช่อมะม่วงตรงนี้นะครับ ซึ่งช่อมะม่วงอย่างเงี้ยถูกแมลงปากดูดเข้าทำลาย บางเกสรที่เขาเรียกว่ากำลังจะเริ่มติดลูกนะครับ ตรงนี้มันถูกทำลายยังไงก็คือแมลงปากดูดครับนี่ครับมันจะเข้ามาดูดกิน น้ำเลี้ยงบริเวณใต้ ช่อของมะม่วงนะครับเนี่ยใต้เกสรถ้าเราจับหงายขึ้นมันจะเหมือนมีคนคล้ายๆว่า มาผ่า ปลายของ เกสรมะม่วงนะครับเนี่ยครับ ให้กล้องลองมาดูใกล้ๆตัวนี้เองก็คือว่าพอมันมาดูดกินน้ำเลี้ยงตรงนี้แล้วนะครับ ปลายของเกสรมะม่วงเนี่ยก็คือตัวนี้จะ สูญเสียน้ำเลี้ยงไปนะครับเหมือนถูกตัดน้ำเลี้ยงไปนะครับก็ทำให้ ปลายช่อเนี่ยมันเหี่ยวลงพอมันเหี่ยวลงตรงนี้ มันก็จะไม่มีการติดลูกนะครับ การสังเกตตรงนี้มีทั้งแมลงที่มากัดกินช่อนะครับแล้วก็มาดูดกินน้ำเลี้ยง เราจะรู้ได้ไงว่าแมลงพวกนั้นมันมาทั้งกัดกินช่อแล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงนี่ครับมันทิ้งหลักฐานไว้อย่างตัวนี้ผมผมรู้แล้วว่าแมลงอะไรมันเข้ามาทำลายเพราะว่าตอนเย็นๆเนี่ยแมลงค่อมทองหรือแมลงช้างเนี่ยมันชอบมา กัดกินช่อมะม่วงนะครับแล้วมันก็ถ่ายมูลไว้เนี่ยจะสังเกตได้มันจะเป็นเม็ดเล็กๆสีดำๆอยู่บนอยู่บนใบมะม่วงเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเนี่ยมันเข้ามาทำลายนะครับ เพราะว่าพอมันเข้ามาทำลายเสร็จแล้วเนี่ยช่อมะม่วงเราจะเกิดความเสียหายแล้วก็แทบจะไม่ติดผลเลยเนี่ยนะครับเนี่ยรอยมันมา รอยมันมากัดนะครับเนี่ยคือที่ ที่ช่อมันกุ้นเนี่ยคือแมลงช้างแต่ ที่ช่อมันเอ่อเป็น เขาเรียกว่าเหี่ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นแมลงปากดูดอันเนี้ยผมมาไม่ทันหาตัวไม่เจอแต่อย่างนี้นะครับคือการป้องกันนะครับต้องบอกว่าต้นนี้เองเนี่ยมันออกดอกมาหลังจากที่ผมพ่นสารต้นอื่นไป แล้วต้นนี้ยังไม่ได้มาทำการพ่นสาร การที่เราจะพ่นสารป้องกันก็เหมือนที่ผมบอกเลยคือ เราสามารถพ่นป้องกันทั้งแมลงปากกัดปากดูดอย่างเช่นเพี้ยจักจั่นที่มันจะต้องมาคู่กันกับ การติดช่อดอกมะม่วงอยู่แล้วเนี่ยคือสารอิมิดาคลอพริดนะครับกับอะซิทามิพริดเนี่ยคือสามารถ เลือกสารตัวใดตัวหนึ่งนะครับพ่นได้ในช่วงเช้านะครับในกรณีที่เห็นแบบดอกมันบานแบบนี้เขาเรียกการพ่นผ่าดอกซึ่งสารที่เอ่อเอามาป้องกันแมลงตัวนี้นะครับมันจะเป็นแบบผงเวลาเรามาพ่นช่วงเช้าเนี่ยคือมันก็จะสามารถครอบคลุมหรือทำให้ ช่อม่วงเราปลอดภัยแล้วก็ช่อม่วงเนี่ยจะไม่ต้องมีการถูกเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะไปขังบนดอกนะครับทำให้ดอกอาจจะเสียหายได้ตัวนี้ถ้าเราพ่นเช้านะครับพอแดดมามันแห้งนะครับสารก็จะเป็นเกราะคุ้มกันไม่ให้ช่อม่วงเราเนี่ยถูกทำลายเหมือนดังตัวอย่างวิดีโอตัวนี้ผมต้องบอกว่าปีแรกเสียดายมากนะครับเพราะว่าตรงนี้มันติดอยู่คู่กันอย่างตัวนี้เป็นมะม่วงอิสราเอลตัวใหม่ก็เหมือนกันครับเนี่ย มันมากินยอดของผมจนยอดกุ้นเนี่ยเนี่ยนี่ครับนี่นี่นี่ยังอยู่เลยไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านี่ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูดีกว่าไม่รู้ตัวนี้คือเรียกว่าแมลงอะไร โอ้ ไปเลย นี่นี่นี่เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ทันเหมือนกันตัวลายๆครับ ไม่รู้ว่าเรียกเรียกว่าแมลงอะไร เนี่ยครับเวลามันเข้ามาอยู่เนี่ยครับเนี่ยจะสังเกตเลยเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยมูลถ่าย ต้นนี้เป็นมะม่วงอิสราเอลน่าจะชื่อมะม่วงเชียรี่นะครับ เพราะว่าวันนั้นลูกค้าผมมาจากดูไบนะครับเขามาเขามาดูต้นนี้ให้เขาบอกว่าเป็นชื่อสายพันธุ์เชียรี่ ตัวนี้เป็นมะม่วง ผลใหญ่นะครับสีแดงก็ลุ้นเหมือนกันสองต้นนี้ลุ้นคู่กันเลยว่าจะให้ติดแต่ดันโดนแมลงเข้าทำลายนะครับเดี๋ยวจะต้องนำสารมาพ่นตามที่ผมบอกประมาณนี้เลยวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังด้วยอาจจะ คุยพาชวนคุยหลายเรื่องนะครับก็ประเด็นหลักๆก็คือเหมือนที่ผมบอกตอนแรกไปนะครับก็คือเมื่อพบ การเข้าทำลายนะครับก็ต้องป้องกันเพราะว่าถ้าเกิดไม่ป้องกันเนี่ยช่อดอกมะม่วงเราเนี่ยจะเสียหายอย่างหนักนะครับเราจะไม่ได้ผลมะม่วงของเราเลยแต่ถ้าเกิดเราป้องกันเนี่ยก็จะสามารถทำให้มะม่วงเนี่ยติดดอกติดผลได้แล้วหลังจากนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับสารจะเสื่อมสลายไป ในเขาเรียกว่าตามอายุของมันเองนะครับจะไม่มีการที่เรียกว่าตกค้างหรืออะไรตอนที่เรามาห่อผลเพราะว่าตอนที่เรามาห่อผลเนี่ยเราก็จะพ่นแค่ธาตุรองธาตุเสริมอย่างเช่นแคลเซียมโบรอนเข้าไปนะครับหรือจะเป็น สารกันเชื้อราไปด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อราในถุงก็ประมาณนี้นะครับที่จะเอามาแชร์มาบอกกันเพราะว่าช่วงนี้เองนะครับมีสมาชิกส่งมาก็มีอาการคล้ายผมนะครับแต่อาจจะไม่ได้เจอแมลงเหมือนที่ ผมเจอในวันนี้นะครับวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังประมาณนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ